ในคืนฝนหนาวเหน็บคืนหนึ่งรถซีดานสีดำคันหนึ่งหยุดนิ่งบนสะพานข้ามคลองแสนแสบแถบมีนบุรีชานเมืองกรุงเทพมหานครคุณธนกฤต วัฒนกุลนักธุรกิจผู้ประสบความสำเร็จที่สูญเสียลูกสาวไปเมื่อปีก่อนสะดุ้งเมื่อได้ยินเสียงร้องไห้แผ่วเบาเขารีบลงไปใต้สะพานแล้วภาพที่เห็นทำให้ลมหายใจติดขัดเด็กหญิงบุษบาบัวเด็กผอมแห้งวัย6 ขวบในชุดกระโปรงดอกไม้ขาดุงริ่งกอดทารกแฝดสองคนแน่นไว้กับอกร่างเล็กสั่นระริกแทบไม่หายใจเพราะความหนาวดวงตาที่เต็มไปด้วยความกลัวและสิ้นหวังประสานเข้ากับสายตาของเขาแล ในวินาทีนั้นคุณธนกฤต วัฒนกุลก็รู้ว่าการพบกันโดยบังเอิญครั้งนี้จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลเขายืนก่อราวสะพานฟังเสียงสะอื้นของเด็กๆลมกลางคืนปะทะใบหน้าแต่หัวใจกลับอึดอัดยิ่งกว่าความเย็นใต้เสาตะหม้อคอนกรีตเขาเห็นร่างจิ๋วนั่งกับพื้นกอดทารกสองคนไว้แน่นเขาเดินลงไปช้าๆเสียงฝีเท้าก้องในช่องว่างเงียบงันเด็กหญิงสะดุ้งกอดน้องแน่นกว่าเดิมแล้วกระซิบเสียงสั่นคุณลุงอย่าไล่พวกหนูนะหนูจะเงียบคำนั้นแทงใจเขาให้หวนภาพลูกสาวที่จากไปด้วยโรคหัวใจเมื่อปีก่อนดวงตาที่กลัวเหมือนกันคำขอเหมือนกันอย่า ทิ้งหนูเขาทรุดเข่าลงพยายามพูดอย่างอ่อนโยนหนูชื่ออะไรพ่อแม่อยู่ไหนแต่เด็กหญิงบุษบาบัวก้มหน้าผมปกปิดแก้มไม่มีคำตอบมีเพียงมือสั่นๆที่โอบทารกไว้คนหนึ่งสะอื้นเบาๆอีกคนหลับตาพริ้มถูกคลุมด้วยผ้าบางๆขณะนั้นคุณบุญชัย คนขับรถและผู้ช่วยที่ไว้ใจที่สุดเดินตามลงมาแล้วชะงักไปกับภาพตรงหน้าเด็กสามคนท่ามกลางความชื้นและความหนาว ต้องพาไปโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เดี๋ยวนี้ครับเขาพูดเสียงพร่าคุณธนกฤต วัฒนกุลพยักหน้าแต่เด็กหญิงถอยกรูดด้วยความหวาดกลัวอย่าขายพวกหนูนะอย่าทิ้งพวก หนูนะคำพูดนั้นบาดเขาราวมีดเขายื่นมือออกไปทั้งน้ำตาคลอ ไม่มีใครจะทิ้งหนูฉันจะช่วยฉันสัญญาเด็กหญิงบุษบาบัวมองเขาอย่างลังเลก่อนจะยอมให้เขารับทารกคนหนึ่งไปหลังผ่านไปเนิ่นนานร่างทารกเบาราวปุยนุ่นคุณธนกฤต วัฒนกุลคลุมเด็กๆด้วยเสื้อกันหนาวหนาของตนเองแล้วพาขึ้นรถอย่างระมัดระวังเด็กหญิงบุษบาบัวตามขึ้นมาพร้อมถุงผ้าเก่าๆใบหนึ่งที่อัดแน่นด้วยผ้าขาด การเดินทางสู่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์กลายเป็นจุดเริ่มต้นของบทใหม่ ที่ไม่มีใครคาดคิดโรงพยาบาลต้อนรับด้วยแสงสว่างจ้าและกลิ่นน้ำยาฆ่า เชื้อพยาบาลรีบออกมารับทารกอย่างทนุถนอมยกขึ้นเปลเข็นอย่างรวดเร็วเด็กหญิงบุษบาบัวไม่ละสายตาจากน้องๆนิ้วเรียวสั่นเทาขณะที่คุณธนกฤต วัฒนกุลเดินเคียงข้างรู้สึกเหมือนความปวดร้าวในอกฟื้นคืนความทรงจำวันที่เขาเคยอุ้มลูกสาววิ่งเข้าห้องฉุกเฉินย้อนกลับมาคุณเป็นพ่อของเด็กใช่ไหมคะพยาบาลคนหนึ่งถามขณะจดข้อมูลคำถามนั้นพาลงเหมือนฟ้าผ่าเขานิ่งไปริมฝีปากสั่นก่อนจะพยักหน้าและเซ็นเอกสารเพื่อให้เด็กๆได้รับการรักษาทันทีหลังบานกระจกห้องพักเด็กหญิงบุษบาบัวนั่งบนเก้าอี้ข้างเตียงลูกแอร์ ก้มน้องคนหนึ่งอย่างแผ่วเบาในแววตาเต็มไปด้วยความระแวดระวังแต่ก็แน่วแน่ราวแบกภาระของผู้ใหญ่ไว้บนบ่าคุณธนกฤต วัฒนกุลมองภาพนั้นแล้วหัวใจแน่นด้วยความเจ็บปวดแปลกประหลาดแต่กลับอบอุ่นและเมื่อแพทย์ยืนยันว่าเด็กๆพ้นอันตรายถึงชีวิตเขาตัดสินใจทันทีว่าเด็กทั้งสามจะกลับบ้านไปกับเขาคุณบุญชัย ได้แต่ส่ายหน้าเบาๆแต่ไม่พูดค้านรถคันเดิมแล่นเข้าสู่บ้านหรูย่านทองหล่อสุขุมวิทในยามดึกบ้านทั้งหลังเงียบและเย็นชืด ตั้งแต่ลูกสาวจากไปเมื่อปีก่อนที่นี่ไม่เคยมีเสียงหัวเราะของเด็กอีกเลยในห้องนั่งเล่นานอคุณสิริพร พร วัฒนกุลภรรยาของเขานั่งอยู่ด้วยใบหน้าซีดเผือดผมยาวปล่อยสยายเมื่อเธอเงยหน้าขึ้นเห็นสามชีวิตที่สามีอุ้มเข้ามาดวงตาของเธอก็เบิกกว้างด้วยความตกใจและหวั่นไหว คุณสิริพร พร วัฒนกุลลุกพรวดเมื่อเห็นสามีกับเด็กๆในอ้อมแขนดวงตาเบิกกว้างนี่มันหมายความว่ายังไงเสียงของเธอสั่นทั้งความกลัวและความโกรธคุณพาเด็กของคนอื่นเข้ามาในบ้านเราคุณธนกฤษ วัฒนกุลตอบเสียงแหบพร่าพร้อมวางทารกลงบนโซฟาอย่างระมัดระวังผมทิ้งพวกเขาไม่ได้คุณต้องเห็นพวกเขากำลังจะตายเพราะหนาวคุณสิริพร พร วัฒนกุลกำหมัดแน่นแววตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดแล้วฉันล่ะคุณคิดถึงฉันบ้างไหมบ้านนี้ยังมีเงาของลูกสาวเราอยู่คุณจะเอาเด็กคนอื่นมาแทนที่เธองั้นเหรอเด็ก หญิงบุษบาบัวได้ยินทุกคำไหลเล็กสันระริกเธอกระซิบกับน้องๆ ถ้าเขาไม่เอาเราเราจะพาพวกเธอไปเองคุณธนกฤษ วัฒนกุลได้ยินจึงหันกลับฉับไวเขาทรุดเข่าตรงหน้าเด็กหญิงมองตาแล้วพูดเบาๆไม่ผมไม่ได้อยากแทนที่ใครผมแค่เดินผ่านแล้วทำเหมือนไม่เห็นไม่ได้พวกเขาต้องการเราเหมือนที่เราก็ต้องการพวกเขาแต่คุณสิริพร พร วัฒนกุลสะบัดหน้าหนีแล้วเดินขึ้นบันไดปล่อยให้สามีกับเด็กแปลกหน้าค้างอยู่ในความเงียบเด็กหญิงบุษบาบัวซ่อนหน้าในฝ่ามือขณะที่ทารกแฝดร้องแผ่วๆคืนนั้นไม่มีใครแต่อาหารเย็นเธอ นั่งโดดเดี่ยวกับข้าวคำเล็กๆกินช้าๆพยายามไม่ให้มีเสียงทารกทั้งสองนอนอยู่ในเปลเด็กชั่วคราวข้างตัวคุณธนกฤษ วัฒนกุลพยายามยิ้มแต่มือกลับสั่นเมื่อเอื้อมไปปลอบเด็กชู่อย่าร้องนะฉันอยู่นี่เด็กหญิงบุษบาบัวพึมพำพลางลูบศีรษะน้องๆอย่างอ่อนโยนคุณสิริพร พร วัฒนกุลมองภาพนั้นอยู่ห่างๆครู่หนึ่งในแววตาเหมือนมีความลังเลวาบขึ้น เธอเห็นเด็กหญิงที่แทบยังเป็นเด็กกลับดูแลน้องด้วยความละมุนแบบแม่ผู้ใหญ่แต่หัวใจของเธอยังแน่นด้วยความเจ็บปวดจึงหันหนีไปดึกมากเมื่อทั้งบ้านเงียบสนิทคุณสิริพร พร วัฒนกุลแอบชะโงกดูห้องพักแขกเธอเห็นคุณธนกฤษ วัฒนกุลนั่งอยู่ข้างเตียงสายตาจับจ้องไปที่เด็กหญิงบุษบาบัวที่หลับอยู่น้ำตาเป็นประกายในดวงตาสายตาแบบเดียวกับตอนที่เขาเฝ้ามองลูกสาวของพวกเขาก่อนจากไปคุณสิริพร พร วัฒนกุลกดฝ่ามือลงบนวงกบประตูหายใจติดขัด เขากำลังแทนที่เธอความคิดนั้นแล่นวาบน้ำตาไหลอาบแก้มเธอวิ่งกลับเข้าห้องนอนแล้วปิดประตูดังสนั่นเสียงตะโกนสะท้อนไปทั้งบ้านหรูย่านทองหล่อ สุขุมวิทคุณจะไม่เปลี่ยนบ้านเราให้เป็นสถานสงเคราะห์เด็กเด็ดขาดแต่ในเวลาเดียวกันอีกฝ่า กของกรุงเทพมหานครภายในบ้านหรูย่านสาทรบทสนทนาอีกแบบกำลังเกิดขึ้นนายพงศักดิ์ สันติวงศ์พ่อของเด็กหญิงบุษบาบัวและทารกแฝดนั่งกุมแก้วกาแฟร้อนสีหน้าซีดและอ่อนล้าหลังภรรยาเสียชีวิตเขาจมอยู่กับความเศร้าจนนางรินรดารินสันติวงศ์ภรรยาใหม่คอยหว่านลมเย็นให้ลืมเด็กๆคุณไม่จำเป็นต้องมีพวกนั้นหรอกเธอพูดอย่างเย็นชาปลายนิ้วลูบไหล่เขายกเรื่องมรดกให้ฉันแล้วคุณจะลืมทุกอย่างได้ ข้างๆมีทนายวรวิทย์ประเสริฐกุลนั่งรอพร้อมเอกสารเตรียมปลอมแปลงทุกอย่างให้เรียบร้อยพวกเขาต้องการลบเอ ด็อกทั้งสามออกจากโลกราวกับไม่เคยมีอยู่จริงขณะที่ในบ้านหรูย่านทองหล่อสุขุมวิทของครอบครัววัฒนกุลการต่อสู้เพื่อชีวิตและสิทธิ์ที่จะถูกรักเพิ่งเริ่มต้นเช้าวันต่อมาความตึงเครียดใหม่ปกคลุมทั้งบ้านคุณธนกฤต วัฒนกุลแทบไม่ได้นอนทั้งคืนเขานั่งเฝ้าข้างเตียงของเด็กหญิงบุษบาบัวและทารกแฝดพอฟ้าสางเสียงเด็กร้องก็ดังขึ้นอีกเด็กหญิงบุษบาบัวโยกเปลน้องเบาๆกระซิบนอนนะเด็กชายอรุณ อย่ากลัวนะหนูอยู่นี่คุณสิริพรวัฒนกุลยืนอยู่ตรงธรณีประตูภาพในอดีตพุ่งขึ้นมาครั้งหนึ่งลูกสาว ของเธอหอบเหนื่อยจากอาการป่วยจับมือแม่แน่นแล้วกระซิบแม่อย่าไป ลำคอของเธอตีบตันจนต้องรีบหันหนีไม่นานความเงียบของอาหารเช้าก็ถูกฉีกด้วยเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นคุณธนกฤตวัฒนกุลรับสายแล้วเสียงเยาะเย้ยจากปลายทางก็เล็ดลอดเข้ามา คุณวัฒนกุลทุกคนรู้ว่าคุณกำลังซ่อนลูกของตัวเองหยุดทำเป็นคนดีเสียทีเสียงเยาะเย้ยดังมาจากปลายสายคุณธนกฤตวัฒนกุลถามกลับอย่างเฉียบขาดคุณเป็นใคร อนันต์สุภชัยนักกล่าวปลายสายหัวเราะหยันอีกไม่นานทั้งกรุงเทพมหานครจะรู้ว่าคุณซ่อนทายาทนอกกฎหมายไว้คุณธนกฤตวัฒนกุลกำหมัดแน่นข้างๆคุณสิริพรวัฒนกุลที่ได้ยินบทสนทนาถึงกับหน้าซีดเธอสั่นเสียงถามงั้นมันจริงเหรอเด็กพวกนี้เป็นลูกคุณเขาไม่อาจตอบได้ทันทีความเงียบเหมือนมีดตัดความหวังในแววตาเธอคอ คุณสิริพรวัฒนกุลลุกขึ้นเดินหนีไปโดยไม่รอฟังคำอธิบายส่วนเด็กหญิงบุษบาบัว นั่งก้มหน้าข้างโต๊ะมองชามโจ๊กไก่ที่เย็นชืดราวกับไม่กล้าหายใจพอใกล้เที่ยงทั้งเมืองปั่นป่วนคลิปหนึ่งโผล่ในโซเชียลมีหัวตัวโตกล่าวหาว่าเด็กหญิงผอมแห้งในชุดขาดุงริ่งขโมยนมผงสูตรทารกที่บิ๊กซีพร้อมถ้อยคำรุนแรงว่าทายาทเศรษฐีถูกจับขโมยในบ้านหรูย่านทองหล่อสุขุมวิทคุณสิริพรวัฒนกุลโยนโทรศัพท์ลงบนโต๊ะดังปังพอใจหรือยังทั้งเมืองหัวเราะเยาะเราเธอตะโกนใส่สามีคุณธนกฤตวัฒนกุลหายใจหนักแต่ผู ได้ยังเด็ดขาดผมเชื่อเธอเด็กหญิงบุษบาบัวไม่มีวันขโมยเด็กหญิงได้ยินก็ร้องไห้สะอึกสะอื้นหนูไม่ได้เอาหนูแค่ดูจริงๆหนูสาบานคืนนั้นเธอเก็บผ้าขาดทั้งหมดลงถุงผ้าเก่าแล้วพยายามอุ้มน้องแฝดออกทางประตูหลังไม่มีใครต้องการเราไปกันเถอะเธอกระซิบแต่ที่ธรณีประตูคุณสิริพรวัฒนกุลยืนอยู่น้ำตาคลอเต็มตาเธอคุกเข่าลงเสียงสั่นอย่าไปเลยได้ไหมอยู่เธอเด็กหญิงบุษบาบัวให้ฉันได้โอกาสเด็กหญิงร้องไห้หนักแล้วผูกอดไหล่เธอกำแพงระหว่างผู้หญิงคนนั้นกับลูกบุญธรรมตัวน้อยเริ่มร้าวลง คืนนั้นเองคุณธนกฤตวัฒนกุลได้รับหมายเรียกจากศาลเยาวชนและครอบครัวกลางกรุงเทพพรุ่งนี้ศาลจะตัดสินชะตาของเด็กๆห้องพิจารณาคดีแน่นขนาดผู้พิพากษาวิชัยธีรเดชชายผมหงอกสายตาเด็ดขาดประกาศเปิดการพิจารณาทนายวรวิทย์ประเสริฐกุลเดินขึ้นอย่างมั่นใจเปิดหลักฐานคลิปบนจอผู้คนซุบซิบเห็นไหมเธอขโมยเขายิ้มมุมปากอย่างเจ้าเล่ห์ท่านผู้พิพากษาเด็กกลุ่มนี้มีปัญหาควรส่งไปสถานสงเคราะห์เด็กจากนั้นคุณป้ายานีสิริกุลหัวหน้าสถานสงเคราะห์ที่รับเงินจากนางรินรดารินสันติวงศ์ขึ้นให้การดอ วยน้ำเสียงเย็นชาฉันเห็นเด็กหญิงบุษบาบัวแย่งขวดจากน้องเด็กคนนี้ใจร้ายเด็กหญิงผุดลุกน้ำตาไหลพรากไม่จริงหนูไม่เคยทำร้ายน้องหนูแค่กอดให้เขาอุ่นตอนกลางคืนคนทั้งห้องพึมพำแต่คุณสิริพร วัฒนกุลทนไม่ไหวลุกขึ้นทันทีผู้หญิงคนนี้โกหกฉันเห็นกับตาว่าเด็กหญิงบุษบาบัวไม่เคยนอนทั้งคืนเธอโยกเปลน้องๆและแบ่งข้าวคำสุดท้ายให้พวกเขา ห้องทั้งห้องเงียบกริบหลายคนหันมามองเธออย่างตกตะลึงที่ภรรยาของคุณธนกฤตวัฒนกุลกลับปกป้องเด็กๆผู้พิพากษาวิชัยธีรเดชกำลังจะดำเนินต่อทันใดนัก นายหญิงชราผมขาวคนหนึ่งลุกขึ้นจากแถวหลังคุณยายมลิสายใจอดีตเพื่อนบ้านของครอบครัวสันติวงศ์พยุงตัวด้วยไม้เท้าแต่เสียงหนักแน่นฉันเห็นกับตานายพงศักดิ์ สันติวงศ์กับมีใหม่ไล่เด็กๆออกไปกลางฝนเด็กผู้หญิงร้องขอพ่ออย่าทิ้งหนูแล้วเขาปิดประตูใส่ ห้องพิจารณาคดีแตกคือนายพงศักดิ์สันติวงศ์ที่นั่งข้างนางรินรดารินสันติวงศ์ก้มหน้าไหล่สั่นส่วนนางรินรดารินสันติวงศ์หน้าซีดด้วยความโกรธทนายวรวิทย์ประเสริฐกุลตะโกนโกหกแต่ผู้พิพากษาวิชัยธีรเดชเคาะค้อนดังปะ งอยังไม่มีหลักฐานครบศาลสั่งตรวจสอบเพิ่มเติมแล้วประกาศเลื่อนการพิจารณาออกไปคุณธนกฤตวัฒนกุลโอบเด็กหญิงบุษบาบัวแน่นเด็กหญิงสั่นเทาแต่เป็นครั้งแรกที่ประกายความหวังวาบขึ้นในดวงตาเธอเช้าวันถัดมาตำรวจเข้าตรวจค้นสำนักงานของทนายวรวิทย์ประเสริฐกุลและพบทั้งเอกสารปลอมรวมถึงหลักฐานการโอนเงินเข้าบัญชีของคุณป้ายานีสิริกุล ข่าวออกภาพชัดเจนบนหน้าจอทนายวรวิทย์ประเสริฐกุลถูกตำรวจคุมตัวด้วยกุญแจมือขณะเดียวกันคุณป้ายานีสิริกุลหัวหน้าสถานสงเคราะห์ก็ถูกจับฐานรับสินบนและอนันต์สุภชัยนักข่าวผู้ปล่อยคลิปปลอมออกมาปรากฏตัวในรายการโทรทัศน์เสียงสั่นเครือผมขอโทษคุณธนกฤตวัฒนกุลและเด็กหญิงบุษบาบัวคลิปนั้นเป็นของปลอมในบ้านหรูย่านทองหล่อสุขุมวิทเด็กหญิงบุษบาบัวนั่งชิดข้างคุณธนกฤตวัฒนกุลจ้องหน้าจอด้วยดวงตาแดงก่ำแต่มือเล็กๆกำแน่นที่นิ้วของเขาราวกับกลัวถูกปล่อยทิ้ง และในวินาทีนั้นเธอรู้ว่าเขาจะไม่ปล่อยเธอไปอีกแล้ว ขณะเดียวกันที่โถงทางเดินของศาลเยาวชนและครอบครัวกลางกรุงเทพนายพงศักดิ์ สันติวงศ์พ่อแท้ๆรีบเข้ามาหาเด็กหญิงดวงตาแดงช้ำเด็กหญิงบุษบาบัวให้อภัยพ่อนะพ่อเสียแม่ของน้องๆไปพ่อสติแตกพ่อทำผิดครั้งใหญ่กลับไปกับพ่อนะแต่เด็กหญิงถอยหลังทันทีมือเล็กกำเสื้อแขนของคุณธนกฤตวัฒนกุลแน่นแล้วกระซิบทั้งน้ำตาหนูไม่กลับหนูมีพ่อแล้วน้ำตาไหลพรวดจากตาของนายพงศักดิ์สันติวงศ์เขาปิดหน้าด้วยสองมือแล้วทรุดเข่าลงแต่ ทุกอย่างสายเกินไปความเชื่อใจของลูกสาวไม่เป็นเท่าตั้งแต่คืนที่เขาไล่เธอกลางฝนด้านหน้าอาคารศาลนางรินดารินสันติวงศ์ถูกตำรวจลากตัวออกไปจากฝูงชนผมยุ่งหน้าละเลอะเธอดิ้นรนกรีดร้องเพราะเด็กคนนั้น เพราะเด็กคนนั้นฉันถึงเสียทุกอย่างฉันจะเอาคืนกลุ่มนักข่าวยกกล้องถ่ายภาพความพังทลายของเธอไว้ทุกมุมในเวลาเดียวกันคุณธนกฤตวัฒนกุลดึงเด็กหญิงบุษบาบัวมากอดแน่นกับอกแล้วกระซิบจากนี้ไปจะไม่มีใครทำร้ายหนูได้อีกไม่มีวัน ข้างๆเขาคุณสิริพรวัฒนกุลยืนอุ้มทารกคนหนึ่งเด็กชาย อรุณ อรุณ หรือเด็กชายวายุ วายุ อยู่ในอ้อมแขนแววตาของเธอเป็นครั้งแรกในรอบนานไม่ใช่แค่ความเจ็บปวดแต่มีความอบอุ่นสงบนิ่งค่อยๆแทรกเข้ามาคืนนั้นในบ้านที่เพิ่งเต็มไปด้วยความว่างเปล่าเสียงหัวเราะกลับดังขึ้นอีกครั้งเด็กหญิงบุษบา บัว ยิ้มเขินๆแต่เป็นรอยยิ้มจริงคุณธนกฤษ กฤษวัฒนกุลมองแล้วรู้สึกเหมือนตัวเองได้กลับมาเป็นพ่ออีกครั้งทว่ายามเช้า หลังการพิจารณาคดีพา บททดสอบ ใหม่ มาหนังสือพิมพ์ และเว็บไซต์ข่าวพาดหัวครึกโครมเด็กที่พบใต้สะพานกลายเป็นศูนย์กลางดราม่าสารภาพของเด็กหญิงบุษบา บัน วะกับแฝดถูกแชร์ไปทั่วบางสื่อเขียนว่า ขโมยน้อย บางสื่อเขียนว่าเหยื่อความโหดร้ายของผู้ใหญ่ ในห้องทำงานของเขาคุณธนกฤษ กฤษวัฒนกุล รับสายจากผู้ถือหุ้นเสียงตะโกนจากปลายทาง คุณต้องรีบถอยออกจากเรื่องอื้อฉาวนี้หุ้นร่วงเราเสียมูลค่าหลายพันล้านบาท เขานิ่งไปครู่หนึ่งก่อนตอบชัดถ้อยชัดคำ ผมจะไม่หักหลังเด็กๆ ถ้าพวกคุณอยากขายหุ้น ผมจะซื้อเอง คำพูดนั้นเหมือนคำท้าทายบางคนเงียบ ด้วยความอายบางคนเดือดดาลแต่ไม่มีใครกล้าเถียงต่อในขณะเดียวกันในครัวของบ้านหรูย่านทองหล่อ สุขุมวิทคุณสิริพร พร วัฒ อัธนกุลยืนเหม่อนึกถึงเสียงเด็กหญิงกระซิบบอกน้องๆคืนนั้นว่า อย่ากลัวนะหนูจะไม่ทิ้งพวกเธอ และเป็นครั้งแรกในรอบยาวนานบางอย่างในหัวใจเธอขยับตัวเธอต้มโจ๊กไก่ง่ายๆแล้วนำชามไปวางตรงหน้าเด็กหญิงบุษบา บัว ด้วยมือของตัวเอง ขอบคุณค่ะเด็กหญิงกระซิบแทบไม่กล้าแตะช้อนคุณสิริพร พร วัฒนกุลหันหน้าหนีเพื่อซ่อนน้ำตาแต่ลึกๆเธอรู้ว่า น้ำแข็งกำลังเริ่มละลายไม่กี่วันต่อมาตำรวจนำหลักฐานการปลอมแปลงมาแถลงข่าวออกภาพอีกครั้งทนายวรวิทย์ประเสริฐกุลถูกคุมตัวด้วยกุญแจมือคุณป้ายานีสิริกุลถะ อุกตั้งข้อหารับสินบนและอนันต์สุภชัยขอโทษต่อหน้ากล้องเสียงสั่นเครือเด็กหญิงบุษบา บัว จ้องหน้าจออย่างไม่อยากเชื่อเป็นครั้งแรกที่เธอรู้สึกว่าความจริงอยู่ข้างเธอแต่พายุยังไม่จบคืนนั้นตำรวจมาอีกครั้ง พรุ่งนี้มีนัดไต่สวนสิทธิปกครองต่อเตรียมตัวไว้ คุณธนกฤษ กฤษวัฒนกุลกำเอกสารแน่นคุณสิริพร พร วัฒนกุลกอดทารกไว้แล้วพยักหน้าให้สามี เราต้องสู้ไปด้วยกัน วันถัดมาห้องพิจารณาคดีแน่นกว่าเดิมแฟลชกล้องกระพริบนักข่าวกระซิบกันระงม ผู้พิพากษาวิชัยธีรเดชประกาศเริ่มการไต่สวนต่อเก้าอี้ของ ทนายวรวิทย์ประเสริฐกุลว่างเปล่าแต่ครั้งนี้นายพงศักดิ์ ศักดิ์สันติวงศ์เป็นฝ่ายลุกขึ้น พูดเองเขาดูอิดโรยราวแก่ขึ้น10 ปีน้ำเสียงสั่นเครือ นายพงศักดิ์ ศักดิ์สันติวงศ์ยืนขึ้นกลางห้องพิจารณาคดีเสียงสั่นเครือ เด็กพวกนี้เป็นของผมผมผิดเองที่ไล่พวกเขาออกไปผมขอโทษเด็กหญิงบุษบา บัว ผมอยากให้พวกเขากลับมา เด็กหญิงบุษบา บัว สะอื้นจนตัวสั่นแล้วซุกหน้าเข้าที่ไหล่ของคุณธนกฤษ กฤษวัฒนกุลกระซิบเสียงเบา หนูจะไม่ไปกับเขา หนูมีพ่อแล้ว ผู้พิพากษาวิชัยธีรเดชจ้องนายพงศักดิ์ ศักดิ์สันติวงศ์ด้วยสายตาเฉียบคม ความผิดของคุณได้รับการยืนยันจากคำให้การแล้วคำพูดของคุณตอนนี้แทบไม่มีน้ำหนัก ชายคนนั้นปิดหน้าด้วย ยอสองมือแล้วร้องไห้แต่ผู้พิพากษาวิชัยธีรเดชหันไปแจ้งคู่ความศาลจะตรวจสอบความเหมาะสมในการมอบสิทธิปกครองให้คุณธนกฤต วัฒนกุลและคุณสิริพร พร วัฒนกุล ทั้งห้องฮือฮากระซิบดังเป็นระลอกแล้วในวินาทีนั้นเองคุณสิริพร พร วัฒนกุลลุกขึ้นเป็นครั้งแรกน้ำเสียงหนักแน่นฉันยืนยันว่าเด็กๆเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเราทุกคนหันมาพร้อมกันคำประกาศของเธอเป็นเรื่องช็อกเด็กหญิงบุษบาบัวร้องไห้แล้วผูกอดเธอแน่นผู้พิพากษาวิชัยธีรเดชเลื่อนคำตัดสินสุดท้ายออกไปจนกว่าการตรวจสอบจะเสร็จสิ้น แต่บรรยากาศในห้องเหมือนมีลางบอกเหตุว่าจุดจบใกล้เข้ามาแล้ว เพียงแต่มือที่มืดมนยังไม่ยอมแพ้ด้านนอกอาคารศาลเยาวชนและครอบครัวกลางกรุงเทพนางรินดารินสันติวงศ์ที่หมดแรงหนุนและเดือดคลั่งก่อเหตุโวยวายมือที่ถูกใส่กุญแจมือกระตุกถีบเครื่องสำอางเลอะเปื้อนเธอกรีดร้องชี้หน้าเพราะเด็กคนนั้นเพราะเด็กคนนั้นฉันถึงเสียทุกอย่าง เสียงขู่คุกคามกระจายไปต่อหน้าสาธารณะกลุ่มนักข่าวยกกล้องถ่ายทุกคำทุกท่าและในสายตาคนทั้งเมืองเธอค่อยๆกลายเป็นผู้ร้ายอย่างสมบูรณ์คืนนั้นเด็กหญิงบุษบาบัวไอ ไม่ยอมนอนเธอนั่งข้างเตียงของเด็กชายอรุณ และเด็กชายวายุแล้วร้องเพลงกล่อมเด็กเบาๆแบบไทยๆให้หลับไปทีละคนคุณสิริพร พร วัฒนกุลเดินเข้ามาแล้วหยุดนิ่งตรงธรณีประตูความทรงจำพุ่งกลับครั้งหนึ่งลูกสาวของเธอเคยขอแม่ร้องอีกทีนะเธอถามเสียงเบาหนูก็นอนไม่หลับเหรอเด็กหญิงบุษบาบัวสะดุ้งแต่พยักหน้าหญิงคนนั้นค่อยๆเดินเข้าไปและเป็นครั้งแรกที่เธอยื่นมือไปลูบผมเด็กหญิงอย่างอ่อนโยนตอนนี้หนูไม่ได้อยู่คนเดียวนะฉันอยู่กับหนูเด็กหญิงบุษบาบัวร้องไห้สะอึกสะอื้นแล้วจู่ๆก็ หลุดคำกระซิบออกมาขอบคุณขั้นแม่คำว่าแม่เหมือนไฟอุ่นลามเข้าหัวใจคุณสิริพร พร วัฒนกุลน้ำตาของเธอไหลอีกครั้งแต่มันไม่ใช่น้ำตาขมขื่น หากเป็นน้ำตาแห่งการปลดปล่อยเช้าวันต่อมากระแสซุบซิบยังคงเดือดบางคนกล่าวหาคุณธนกฤต วัฒนกุลว่าเสแสร้งบางคนกลับชื่นชมความกล้าของเขาแต่คืนนั้นทุกอย่างพลิกข่าวนำเสนอหลักฐานใหม่ คลิปที่ใส่ร้ายเด็กหญิงบุษบาบัวถูกตัดต่อผู้เชี่ยวชาญนิติวิทยาศาสตร์ดิจิทัลยืนยันว่าเป็นคลิปปลอมกระแสสังคมหักกลับอย่างฉับพลันไปอยู่ข้างเด็กๆในบ้านหรูย่านทองหล่อสุขุมวิทเสียงหัวเราะจริงๆดังขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อเด็กหญิงบุษบาบัวเล่นกับน้องๆและยอมยิ้มได้โดยไม่ต้องกลัวคุณธนกฤต วัฒนกุลมองภาพนั้นแล้วกระซิบกับคุณสิริพร พร วัฒนกุลดูสิเธอกลับมามีชีวิตอีกครั้งเธอพยักหน้าดวงตาเป็นประกายแต่เรื่องสำคัญที่สุดยังรออยู่ข้างหน้าการพิจารณาคดีครั้งสุดท้ายเช้าวันนั้นครอบครัวออกจากบ้านหรูย่านทองหล่อสุขุมวิทไปด้วยกันนักข่าวกรูเข้ามารุมล้อมแฟลชชกล้องกระพริบไม่หยุดเด็กหญิงบุษบาบัวกำมือคุณธนกฤต วัฒนกุลแน่นอีกมือกอดตุ๊กตามีเก่าไว้กะ บอกคุณสิริพร พร วัฒนกุลอุ้มทารกแฝดคนหนึ่ง ส่วนอีกคนถูกพาโดยนักสังคมสงเคราะห์ในห้องพิจารณาคดีความเงียบตึงเครียดปกคลุมผู้พิพากษาวิชัยธีรเดชเงยหน้าจากเอกสารวันนี้ศาลจะตัดสินศัตรูถูกทำให้อ่อนแรงลงแล้ว นางรินรดารินสันติวงศ์ถูกจับทนายวรวิทย์ประเสริฐกุลอยู่ระหว่างการสอบสวนคุณป้ายานีสิริกุลถูกปลดจากตำแหน่งแต่คำถามยังคงอยู่เด็กๆจะถูกมอบให้ใครอัยการประกรณ์กล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นแม้มีเหตุบรรเทาแต่คุณธนกฤต วัฒนกุลไม่ใช่ญาติสายเลือดกฎหมายต้องระมัดระวังคุณธนกฤต วัฒนกุลลุกขึ้นเสียงต่ำแต่หนักแน่นสายเลือดไม่ใช่คำตอบเสมอไปครอบครัวอยู่ที่ความรักผมสาบานว่าเด็กคนใดคนหนึ่งจะไม่กลับไปจบใต้สะพานข้ามคลองแสนแสบแถบมีนบุรีอีกเสียงปรบมือดังขึ้นจนผู้พิพากษาวิชัยธีรเดชต้องเคาะค้อนห้ามคุณสิริพร วัฒนกุลยืนเคียงข้างฉันเสียลูกสาวไปและคิดว่าหัวใจฉันตายแล้วแต่เด็กหญิงบุษบาบัวกับน้องๆทำให้ฉันรู้ว่าหัวใจยังเต้นได้อีกพวกเขาคือลูกของฉันเด็กหญิงบุษบาบัวนั่งน้ำตาคลอกระซิบสั่นๆได้โปรดอย่าเอาพวกหนูไปนะ ในวินาทีนั้นทั้งห้องพิจารณาคดีเหมือนเอ็นเอียงมาอยู่ข้างเด็กหญิงบุษบาบัวแล้วผู้พิพากษาวิชัยธีรเดชเคาะค้อนดังปังประกาศว่าศาลจะประชุมปรึกษาคำตัดสินจะประกาศพรุ่งนี้คืนนั้นครอบครัวกลับไปที่บ้านหรูย่านทองหล่อสุขุมวิทเพื่อรอจุดจบของเรื่องราวบ้านเต็มไปด้วยความกังวลแต่ก็มีความหวังเด็กหญิงบุษบาบัวหลับพิงไหล่คุณสิริพร วัฒนกุลอย่างอ่อนล้าส่วนคุณธนกฤต วัฒนกุลนั่งอยู่ข้างๆและเป็นครั้งแรกในรอบ1 ปีที่เขารู้สึกถึงความอบอุ่นของคำว่าครอบครัวอีกครั้ง งอขณะเดียวกันในกรุงเทพมหานครผู้คนมากมายนับพันพูดถึงเรื่องเดียวเด็กผู้หญิงคนนั้นจะได้พบบ้านจริงๆ หรือไม่เช้าวันรุ่งขึ้นท้องฟ้าหม่นเมฆหนาทึบหน้าอาคารศาลเยาวชนและครอบครัวกลางกรุงเทพมีฝูงชนรวมตัวนักข่าวและคนที่เดินผ่านไปมาต่างรอคำตอบว่าใครจะได้สิทธิปกครองเด็กๆคุณธนกฤต วัฒนกุลลงจากรถในชุดสูทสีเข้มเรียบร้อยเด็กหญิงบุษบาบัวจับมือเขาแน่นกอดตุ๊กตามีเก่าไว้กับอกคุณสิริพร วัฒนกุลอุ้มทารกแฝดคนหนึ่ง ส่วนอีกคนอยู่ในความดูแลของนักสังคมสงเคราะห์ครอบครัวเดินเข้าสู่ห้อง พิจารณาคดีท่ามกลางแฟลชกล้องนับสิบสิบครั้งผู้พิพากษาวิชัยธีรเดชขึ้นนั่งบัลลังก์ห้องทั้งห้องเงียบลงทันทีศาลได้ฟังทุกฝ่ายและตรวจสอบพยานหลักฐานแล้วทนายวรวิทย์ประเสริฐกุลถูกวินิจฉัยว่ามีความผิดฐานปลอมแปลงเอกสารคุณป้ายานีสิริกุลรับสินบนนางรินรดารินสันติวงศ์ถูกจับกุมและนายพงศักดิ์สันติวงศ์ทำคำให้การสละสิทธิความเป็นผู้ปกครองด้วยตนเองห้องพิจารณาคดีพึมพำนายพงศักดิ์สันติวงศ์นั่งก้มหน้าดวงตาแดงช้ำส่วนนางรินรดารินสันติวงศ์ใส่กุญแจมือได้แต่แค่นหัวเราะหัก ยันเบาๆแล้วผู้พิพากษาวิชัยธีรเดชกล่าวต่ออย่างหนักแน่นว่าเมื่อพิจารณาตามพฤติการและประโยชน์สูงสุดของเด็กศาลเห็นสมควรมอบสิทธิปกครองเด็กหญิงบุษบาบัวเด็กชายอรุณ และเด็กชายวายุ ให้แก่คู่สมรสคุณธนกฤต วัฒนกุลและคุณสิริพรวัฒนกุลเด็กหญิงบุษบาบัวยังไม่เข้าใจทันทีเธอกระพริบตาแล้วเงยหน้ามองคุณธนกฤต วัฒนกุลเขาก้มลงพูดเบาๆด้วยเสียงสั่น จากนี้ไปหนูเป็นลูกสาวของเราตลอดไปเด็กหญิงร้องไห้สะอึกสะอื้นแล้วกอดเขาแน่นคุณสิริพร พร วัฒนกุลรีบเข้ามากอดทะ หงสองคนแล้วกระซิบด้วยน้ำตาฉันมีลูกอีกครั้งแล้วในห้องพิจารณาคดีเกิดเสียงปรบมือดังขึ้นแม้แต่นักข่าวบางคนยังยกมือเช็ดหางตาหลายสัปดาห์ต่อมาบ้านหรูย่านทองหล่อสุขุมวิทเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงที่ที่เคยเงียบงันกลับเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะเด็กหญิงบุษบาบัวหัดอ่านหนังสือนั่งข้างคุณสิริพร พร วัฒนกุลส่วนคุณธนกฤษ กฤษวัฒนกุลเล่นกับแฝดยกเด็กชายอรุณ อรุณกับเด็กชายวายุ วายุขึ้นสูงเหนือศีรษะจนเสียงหัวเราะดังลั่นคืนหนึ่งเด็กหญิงบุษบาบัวหอบสมุดนักเรียนกลับมาจากโรงเรียนแล้วพูดเขินๆคุณครูให้การบ้านเขียนเรื่องบ้านของหนูค่ะคุณธนกฤษ กฤษวัฒนกุลยิ้ม แล้วหนูเขียนว่าอะไรเด็กหญิงเปิดหน้าแล้วอ่านออกเสียงชัดๆบ้านของหนูไม่ใช่กำแพงไม่ใช่ความรวยบ้านของหนูคือที่ที่แม่ลูบหัวหนูพ่อจับมือหนูและน้องๆยิ้มบ้านของหนูคือที่ที่ไม่มีใครทิ้งกันคำพูดลอยค้างอยู่ในความเงียบคุณสิริพร พร วัฒนกุลยกมือปิดหน้าน้ำตาไหลอาบแก้มคุณธนกฤษ กฤษวัฒนกุลกอดเด็กหญิงแน่นแล้วพูดเสียงพร่า นั่นแหละบ้านที่ดีที่สุดเท่าที่จะจินตนาการได้ฤดูร้อนของไทยพาสีสันใหม่ๆเข้ามาในสวนของบ้านหรูหยัก หานอทองหล่อสุขุมวิทต้นมะม่วงออกดอกเด็กหญิงบุษบาบัววิ่งเล่นจับมือกับเด็กชายอรุณ อรุณและเด็กชายวายุ วายุท่ามกลางกิ่งก้านที่เริ่มผลิบานคุณสิริพร พร วัฒนกุลยืนบนระเบียงมองภาพนั้นและเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ในหัวใจเธอไม่มีความเจ็บปวดหรืออยู่มีเพียงความขอบคุณคุณธนกฤษ กฤษวัฒนกุลเดินมาคล้องไหล่ภรรยาแล้วกระซิบเรากลับมาเป็นครอบครัวอีกครั้งแล้วเธอยิ้มและพยักหน้ารู้ดีว่าบาดแผลในอดีตอาจไม่หายสนิทแต่จะไม่ครอบงำชีวิตพวกเขาอีกต่อไปและเสียงหัวเราะของเด็กหญิงบุษบาบัวที่วิ่งง่น สำสองน้องไปข้างหน้าได้บอกทุกอย่าง สำหรับเธอเรื่องราวเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เธอมีบ้านมีครอบครัวและมีอนาคตที่ไม่เคยกล้าฝันมาก่อนและเมื่อแสงอาทิตย์ทะลุผ่านก้อนเมฆก็ส่องลงมาบนเด็กหญิงบุษบาบัวเด็กชายอรุณ อรุณเด็กชายวายุ วายุคุณธนกฤษ กฤษวัฒนกุลและคุณสิริพร พร วัฒนกุลด้วยประกายสีทองอ่อนละมุนราวเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของพวกเขาทุกคน